สวัสดีค่ะ TonKaow นะคะ คือวันนี้ข้าวก็จะมาสวมตัวเป็น Beauty Blogger หนึ่งวันนะคะ ก็วันนี้ข้าวก็จะมาทำตามคำเรียกร้องที่แบบหลายๆคนคือแบบประมาณว่าเหมือนคนดังอะไรประมาณนั้น ก็ไม่ใช่ <laughs> แต่ว่ามีคนขอมาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น
เพื่อน เป็นพี่ เป็นคนในไลฟ์หรือว่าคนใน YouTube อะไรก็ตามนะ
คือมีคนขอมาเยอะมากว่าอยากให้เขาทำพวก routine SKINCARE หรือว่าจะเป็นแบบ Makeup everyday หรือว่าอะไรประมาณนี้ที่เขาทำอยู่ทุกวันนะ คือแบบว่าชอบมีคนบอกว่าทำไมข้าวหน้าเนียนจัง ทำไมหน้าเหมือนไม่มีรูขุมขนเลย ทำไมหน้าแบบเคยมีสิวไหมอะไรเงี้ย คือถามเยอะมาก แล้วข้าวก็จะบอกว่าจริงๆข้าวก็เป็นทุกอย่างที่ทุกคนพูดนั่นแหละนะ สิวก็เป็นมาแล้วนะคะ จะอะไรก็ตามแต่ จะเป็นรูขุมขนกว้างก็เป็นอยู่นะ ไม่ไม่ได้เป็นคนไม่มีรูขุมขนนะ ก็ไม่เข้าใจ หรือว่าแบบข้าวมองใกล้ๆหน้ากระจกนะ มันก็เห็นนะ เออรูขุมขนเราก็เห็น เออ แต่วันนี้ก็คือจะมาแนะนำนะคะ วิธีต่างๆในการดูแลผิวหน้าของข้าวให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็จะมาแต่งหน้าลุคเนี้ย ลุคที่ข้าวแต่งอยู่เนี่ยนะ ให้กับทุกคน ซึ่งลุคที่ข้าวแต่งเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางอะไรเยอะแยะ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ ทุกคนสามารถกลับไปแต่งตามเองได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยแล้วกัน ไป โอเค ตอนนี้ก็ <laughs> สลับกลับมาอยู่กับหน้าสดของข้าวนะคะ ก็จะได้มาลงพวกสกินแคร์อะไรต่างๆให้กับทุกคนได้ดูกันแบบ real ๆเลยนะคะ ซึ่งตัวแรกที่เขาจะใช้ก่อนที่จะใช้ทุกอย่างเลยนะ หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ข้าวก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลย เป็นฮาดาลาโบนะคะ เป็นสีขาวขุ่น หรืออะไรไม่รู้สักอย่าง
คือจริงๆอ่ะมันมีแบบหลายสีมากๆเลยนะคะ เป็นสีทอง สีแดง สีน้ำเงิน สีอะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะ
แต่ว่าสูตรนี้ข้าวลองซื้อมาใช้นะคะ จริงจริงๆแบบว่าแต่ก่อนคือใช้เป็นขวดสี อ่า เป็นขวดสีนี้ เป็นขวดสีทองนะคะ แล้วก็พอเห็นเหมือนสูตรนี้น่าจะออกมาใหม่นะ เออ น่าจะออกมาใหม่ ออกมาใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้แต่ว่าเพิ่งเคยเห็นแล้วก็เลยแบบไปซื้อมา เหมือนตัวนี้นะคะ จะช่วยพวกแบบเรื่องริ้วรอยก่อนวัยอันควร <laughs> บอกว่าคือแบบว่าเราก็อายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมทุกคนไม่ได้แบบหลักสิบปลายๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็ต้องรู้จักใช้อะไรเพื่อแบบว่าชะลอรอยตีนกาของเรานะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาใช้กันเลย ตัวนี้ก็คือหลังจากใช้ไปได้แบบ
น่าจะเดือนกว่าแล้วนะ เห็นกระปุกเล็กๆเนี้ยคือใช้ได้นานมากเขาใช้แบบเช้าเย็นนะคะ ก็คือใช้ได้นานมากจนตอนนี้มันก็คือแบบดูดิ ต้องขอขอขอแล้วเพราะว่ามันใกล้หมดแล้วนะ ดูดิมันเหลือเหลืออยู่แค่นี้
ก็คือใกล้หมดแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อมาอีก ก็คือยังเป็นตัวที่น่าจะไปซื้อมาซ้ำนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้แล้วหน้าเนียนขึ้นมั้ง ไม่รู้ คือเราแบบก็ใช้ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ก็เลยแบบไม่รู้ว่าตัวไหนดีจริง หรือตัวไหนไม่ดีจริง แต่ว่าถ้าเทียบระหว่างสีทองกับนี้ก็คือเขาชอบตัวนี้มากกว่านะคะ เขาเป็นน้ำตบนะคะ เราก็ต้องแบบตบหน้านิดนึง แต่ไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> อันนั้นก็รุนแรงเกินไปนะคะ เอาแบบเบาๆ อืม ไม่ใช่ อันนี้ไม่ต้อง ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเซรั่มนะคะ นี่เป็นเซรั่มตัวนี้เลยนะคะ เป็นเซรั่มคอลลาเจนนะคะ ของสมุตโตะนะคะ เป็น สูตรพีชอะไรสักอย่างนะคะ จริงๆของสมุตโตะเนี่ย คือข้าแบบอยากแนะนำให้ทุกคนแบบไปใช้กันเลยนะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์สปอนเซอร์อะไรนะคะ ก็ <laughs> ยังเป็นช่องน้อยๆอยู่นะคะ sub ไม่เยอะไม่มีสปอนเซอร์แน่นอนนะคะ อันนี้คือแบบว่าใช้ดีมากๆจริงๆ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่อันนี้แต่หมายถึงว่า ทุกอย่างของสมุตโตะเออเท่าที่เขาใช้มาคือเขาชอบทุกตัวเลย คือข้าวใช้ แบบผลิตภัณฑ์ของสมุตโตะเยอะมากๆตั้งแต่ข้าวอายุสิบหกอ่ะ โอ้โห นี่แบบช่วยขายเต็มที่เหมือนแบบโดนสปอนมา <laughs> ไม่แต่ของเขาใช้ดีจริงๆ คือแบบช่วงเราอายุสิบหกใช่ไหม
เราก็ไม่ได้มีตังค์เยอะ เราไม่ได้แบบทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบครีมซองเซรั่มซองอะไรแบบนี้ที่มันราคาแค่แบบหลักสิบต้นๆสิบปลายๆสิบกลางๆ คือมันเป็นอะไรที่แบบ มันตอบโจทย์สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยมีตังค์นะคะ
ลองไปใช้ได้ตัวนี้นะคะ ก็คือหลังจากทาไปแล้วอ่ะ คือมันรู้สึกแบบชุ่มชื้น มันจะแบบหน้าไม่แห้งเลย รู้สึกชุ่มชื้นทันที โหวันนี้เขาสวมบทบาทเป็นบล็อกเกอร์ได้ดีไหม beauty blogger <laughs> ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของสมุตโตะเหมือนกันนะคะ นี่อันนี้เป็นอ่าอะไรนะ บี บี and ซี ซี Cream คือเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายของ บี บี ซี ซี Cream อะไรเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าไอ้พวก บี บี ซี ซี Cream เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้หน้าเนียนปรับสภาพผิวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้ แต่คือข้าวนะทุกครั้งที่จะแต่งหน้านะคะ ก็จะต้องใช้ครีมตัวนี้นะคะ ลงทุกครั้ง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็มีส่วนผสมของกันแดดด้วย ห้าสิบ พี เอ นะคะ บวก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  ห้าสิบ พี เอ บวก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 
อืมเราก็จะทาแบบ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ ทาไปเลย ไม่ได้แพง หมดก็ซื้อใหม่นะคะ
แล้วก็จะทาแบบให้ทั่วใบหน้า เหมือนทาครีมธรรมดา แล้วก็พยายามทาให้มันแบบเหมือนไปตามรูขุมขนนะทุกคนเลย ทาอย่างเงี้ย ให้มันไปตามรูขุมขนเรา เห็นไหม แล้วแบบหน้าก็สว่างขึ้น นิดนึง ระดับหนึ่งเลยทันทีเห็นปะ ไม่รู้ทุกคนเห็นความแตกต่างหรือเปล่านะ อืม ลืมแบบลืมทาครึ่งหนึ่งไม่ทาครึ่งหนึ่งให้ดู เห็นไหมคือหน้ามันแบบเหมือนเนียนขึ้นนิดนึง ทันทีก็แบบเหมือนปรับระดับผิวเรา ใช่ไหมเออดูแบบโทรมน้อยลงขึ้นมาทันที <laughs> ก็คือแบบว่า
ถ้าวันไหนที่เข้าไปข้างนอกแบบไม่ได้ไปทำงานอะไรเงี้ยเขาก็ทาแค่ตัวนี้นะแล้วก็ลงแป้งแล้วก็เขียนคิ้วนิดนึงคือแบบไม่ไม่ไม่ได้ชอบแต่งหน้าแบบ เยอะๆอยู่แล้วนะคะเขาจะแต่งแค่เฉพาะทำงานนะทำงานบนเวทีอะไรเงี้ยเออคือถ้าไม่แต่งก็ซีดไงมันก็จะแบบเห็นหน้าซีดๆแล้วมันก็คงไม่โอเคใช่ไหม
แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวสุดท้ายเลยที่จะลงวันนี้ คือข้าวไม่ได้ลงเซรั่มอะไรเยอะแยะเลยนะทุกคน คือข้าวมีครีมมีเซรั่มอะไรเยอะอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่ตัวที่แบบได้ใช้จริงๆเนี่ยก็คือมีประมาณนี้แหละ ตัวสุดท้ายนะคะที่เขาจะลง เป็น ตัวนี้เลย อันนี้นะคะจะเป็นกันแดด คือเมื่อกี้มันก็มีกันแดดจริงๆอะเราไม่ต้องทาแล้วก็ได้นะ แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นกันแดดที่ ดีไหม ไม่รู้นะคะ <laughs> ไม่รู้จริงๆว่าดีไม่ดี แต่ส่วนตัวข้าวรู้สึกว่าให้ซื้อมาใช้อีก ให้ซื้อมาใช้อีกซ้ำ เอ้ย <laughs> ให้ซื้อมาใช้อีกครั้งก็คงแบบไม่ได้ ไม่ได้หมาย ไม่ได้แบบ คิดว่ามัน จำเป็นขนาดนั้นนะเพราะว่าไอเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะคะ ราคาประมาณแบบหลอดนี้น่าจะเก้าร้อยมั้ง แต่ว่าที่เขาซื้อมา ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ซื้อมาตอนที่มันลดเหลือหกร้อยก็ยังแพงอยู่ดีอะทุกคน คือที่ซื้อมาราคาแพงขนาดนี้ที่ซื้อมาเพราะว่า
เราเห็นแบบยูทูบเบอร์ใช้เยอะมากๆมากๆเลยนะ คือดูใครก็ชอบบอกว่าเออใช้ตัวนี้อยู่อย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวเอามาใช้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบดีอะไรขนาดนั้นนะเนาะ มีครีมกันแดดอีกหลายตัวนะคะที่ราคาถูกกว่านี้แล้วก็ลองเลือกสรรมาดูแล้วกันเนาะ
โอเค ตอนนี้ก็ลงพวกสกินแคร์อะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็ทุกคนคงคิดว่าข้าวแบบลงสกินแคร์เยอะแยะมากมายแน่นอน คือข้าวลงแค่เนี้ยจริงๆ ทุกวันก็จะลงแบบไม่เกิน สี่ถึงห้า ตัวนะคะ ก็สุดๆละ ไม่ไม่ลงเยอะไปกว่านี้ เพราะไม่งั้นมันจะรู้สึกหนักหน้าอะไรเงี้ย เหมือนแบบเยอะเกิน โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้ากันนั่นเองนะคะ ลุคที่จะแต่งวันนี้ก็จะเป็นลุคที่แบบว่าเอาไว้ไปทำงานนะคะ ไม่ใช่ลุคที่แบบเอาไว้ไปเที่ยวหรือว่าเอาไว้ไปข้างนอกอะไรเงี้ย คือจะบอกว่า
โดยปกตินะคะ ถ้าไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าอย่างแบบออกไปข้างนอกเฉยๆ ออกไปสอนออกไป ซื้อของอะไรเงี้ยข้าวก็จะเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าข้าวต้องแต่งหน้าทุกวันทำงานทุกวันนะคะทำงานกลางคืนเนาะก็ร้องเพลงอะไรเงี้ยทุกคืนอยู่แล้วนะ เราก็เลยแบบใช้เวลาในช่วงกลางวันในการพักหน้านะคะ
ตัวแรกที่ข้าวจะลงนะคะ ก็จะเป็นเจ้านี่เลย คอนซีลเลอร์นะคะ Maybelline เบอร์สองศูนย์ นะคะ เวลาแต้มก็แต้มอย่างนี้ไปเลย หนาๆไปเลย <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็น อ่า แป้งของอะไรอะ มิลลี่เหรอ อุ้ยทุกคนเขาไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรอะ เออ อันเนี้ย แป้งเนี้ย แป้งยี่ห้อเนี้ย <laughs> อาจจะไม่ได้ขึ้นชื่อให้นะ ก็ไปสะกดเอาเองแล้วกันเนาะ ไม่รู้ เออ เป็นแบบว่ารุ่นโคนี่นะคะ อันนี้ตอนที่เขาซื้อมันลดราคาอยู่ แล้วก็โดนป้ายยานะคะ จากพนักงานขาย ก็บอก โอ้ย ตัวนี้ปกปิดเนียนมากใช้ดี แล้วก็อยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ ทำไมต้องเสียงสอง <laughs> เออ ประมาณนั้นอ่ะ ก็คือแบบมันปกปิดได้เนียนจริงไหมจริงทุกคน แล้วก็แนะนำว่าแป้งตัวนี้ห้ามทาระหว่างวันบ่อยๆนะคะ เพราะว่า
ทาไปแล้วมันจะแบบเหมือนหนาขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า คือเข้าคิดเองหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่คือเข้าอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบ feel แบบ อะไรอ่ะ ไม่ชอบ feel หน้าหนา เออ ไม่ชอบ feel ให้แบบหน้าของเรามันดูแบบ ดูแบบเหมือนตั้งใจแต่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมหน้าก็จะเนียนแบบ เนียนเหมือนแบบไม่มีรูขุมขนนะทุกคนหลอกลวง <laughs> ทุกคนก็อาจจะเห็นหน้าเนียนจริงๆอาจจะเป็นเพราะแป้งนี้หรือเปล่า ไม่รู้ นะ ที่เขียนคิ้วก็ไม่แนะนำนะ เอาอยากแบบใช้อันไหนซื้ออันไหนก็ตามสบายเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะ มันก็แค่ที่เขียนคิ้วที่แบบเออเขียนแล้วมันมีสีขึ้นแค่นั้นแหละ ต่อไปนะคะเขาก็จะมาลงเป็นอายแชโดว์นะคะ นี่คือใช้มานานมากเลยนะเป็นของ ของอะไรโมชิ คือเข้าซื้อ เขาไม่รู้ว่ามันเป็นของอะไรนะ ก็อ่านกันเอาเองแล้วกัน แต่ว่าซื้อมาจากโมชิโมชินะคะ เขาก็จะเอาสีเออลืมแต้มไม่ดูจะเอาสีนี้นะคะ เป็นเบอร์อะไรอะ เบอร์อะไรไม่รู้ทุกคนก็ไปดูเอาแล้วกันเนาะ <laughs> เออ ก็คือจะแต้มสีเนี้ย สีที่เป็นแบบเหมือนมี glitter นิดๆอะ สีที่มันเลื่อมๆนิดๆเนี่ยนะ เราก็จะมาทาตรง ปลายตาอย่างเงี้ย ทาแค่เฉพาะปลายตา โหมันเข้มจัง ทาไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเนาะ <laughs> แล้วเราก็จะเอาสีลืมแต้มให้ดูแหละ เอาสีนี้นะคะ สีที่มันอ่อนที่สุดในเนี้ย มาทาตรงเปลือกตา เพื่อให้มันสว่างขึ้นเนาะ อืม มันก็จะแบบดูสว่างขึ้นนิดนึง นี่เห็นไหมพอเราเอาสีขาวๆเมื่อกี้มาทานะ ไอ้ตรงที่มันเคยแดงมากๆ มันก็ดูอ่อนลงทันที เก็บรายละเอียดหน่อย มันร่วงลงมาข้างล่าง <laughs> ต่อไปนะคะ ตัวที่เขาจะใช้นะคะ ก็จะเป็น อันนี้เลย นี่เป็นตลับนี้คือตลับนี้สวยมากจริงๆ สีคือสวยมากๆ เขาก็ไม่มาสควอตสแควตอะไรให้ทุกคนดูหรอกเนาะ เออไปไปดูกันเอง แต่ว่าสีสวยมาก แล้วก็ glitter เยอะมาก แต่ว่าที่เขาไม่ใช้ตลับนี้ทั้งอันเลย เพราะอะไรรู้ไหม คือเขาเคยลองใช้แล้วเว้ย
แล้วคือเหมือนว่า glitter มันเยอะไง แล้วก็กลายเป็นว่าทั้งเปลือกตาเขามีแต่ glitter <laughs> คือแบบไม่โอเค วิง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 ไปทั้งตาเลยเขาก็เลยว่ามันตลกเกินไปนะจริงๆสีมันสวยนะคือถ้าแต่งเป็นมันก็สวยแหละแต่ว่าเขาแต่งไม่เป็นไง
อ่าเนี่ยเขาก็จะแต้มแค่เฉพาะสีตรงกลางนี่นะคะตรงตรงกลางบน <laughs> สีที่สองเออสีที่สองเอามาทาแค่เฉพาะตรงกลางเปลือกตานะคะ เพื่อให้เหมือนแบบเปลือกตาเรามันแบบวิงวิงปิ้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 ง <laughs> แค่นั้นนะคะ ต่อไปนะคะเขาก็จะใช้ตลับเดิมนี่แหละเนาะ เอาสีเดิมเลยเข้าว่าสีนี้น่าจะหมดก่อนเพื่อนนะเพราะว่าสีอื่นเขาไม่ได้ใช้เลย จริงๆมันสวยมากถ้าแต่งเป็นอะตลับนี้ก็คือเพียงพอละ อืมต่อไปนะคะเราก็จะทาใต้ตากัน นะคะโดยใช้สีเนี้ยแหละ เห็นไหมแล้วตาตรงตาเราก็จะสว่างขึ้น หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะใช้สีอันนี้นะคะ เป็นสีที่ เจ็ดนะคะสีที่เจ็ดของตลับนี้ ทา ต่อออกมานะคะจากสีขาวๆเมื่อกี้ โอเคตอนนี้ก็ เรื่องของตาก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนอาจจะอ้าวเสร็จแล้วเหรอไม่ปัดมัสคาร่าเหรอ คือข้าวปกติ ไม่เคยปัดมัสคาร่านะคะแต่ว่า จะบอกว่าไม่เคยก็ไม่ได้นะแต่ว่าโดยปกติคือข้าวอ่ะไม่ได้ปัดมัสคาร่ามัสคาร่า <laughs> ไม่ได้ปัดมัสคาร่าเลยนะคะเพราะว่า
เขารู้สึกว่าขนตาข้าวอ่ะมันไม่ค่อยเป็นใจให้อยากปัดมาสคาร่าเท่าไหร่นะคือปัดทีไร ก็ตกลงมาเหมือนเดิมทุกทีแล้วมาสคาร่าเป็นอะไรที่เช็ดออกยากมากคือดำเป็นปืดปืดปืดอะคือกว่ามันจะแบบออกหมดคือแบบเปลืองสำลีไปหลายแผ่นมากเขาก็เลยแบบเบื่อกับการใช้ที่ปัดขนตามากนะคะ
แต่จริงๆไม่ได้ล้มเลิกนะก็คือพยายามหามาสคาร่าที่มันอาจจะเข้ากับเราสักตัวหนึ่งแต่ก็ตอนนี้ยังหาไม่ได้นะคะก็แต่งอย่างเงี้ยทุกวันเลยโดยไม่ได้ปัดมาสคาร่าก็จะตาโลนๆแบบเนี้ยทุกวัน เออลุคที่เขาแต่งถ่ายคลิปหรืออะไรก็ตามแต่นะลุคนี้เลยทุกคลิปนะคะโอเคต่อไปก็กลับมาตลับเดิม <laughs> กลับมาตลับเดิมอีกครั้งนะคะกับการปัดแก้มของเขานั่นเอง โดยปัดแก้มเขาจะใช้สีเออลืมสีที่แหว่งเยอะที่สุด นะคะหนึ่งสองสามเป็นสีที่สามนะคะคือบางวันนะเขาก็จะทาแค่เนี้ยแล้วก็ออกจากบ้านเลยหมายถึงว่าแก้มนะหมายถึงแก้มยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จแต่ว่าบางวันนะคะเขาก็จะใช้ ตัว นี้ด้วย อันนี้คือเป็น ยี่ห้ออะไรอะ Oppo Oppo หรืออะไรไม่รู้สักอย่างนะคะคือมันมีขายตามแบบว่าร้านเครื่องแต่งหน้าทั่วไปนะตัวนี้มันจะเป็นส่วนช่วยทำให้แบบ หน้าดูโกลขึ้นดูสีของเขานะคะ เห็นชัดไหมอ่า โอเคเห็นชัดแล้วเนาะคือมันจะเป็นแบบทองทองนิดนึงคือเห็นเป็นสีชมพูก็จริงแต่จริงๆมันจะมีแบบ สีที่มันแบบเรื่อมๆทองทองนิดนึงเวลาเราทานะหน้าก็จะดูโกลขึ้น แบบเห็นปะหน้าก็จะดูแบบโกลขึ้นทันที เออก็จะดูแบบ ดูสวยไปอีกแบบนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลิปที่ข้าวภูมิใจนำเสนอมากๆเลย คือเป็นลิปที่ดีมากๆ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก แต่ก็ไม่ได้ถูกมากนะคะ ราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ ซื้อมาจาก Instagram แต่น่าจะมีขายที่ไหนสักที่แหละ ก็ลองไปหาดูมันชื่อว่าอะไรนะ มามอนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ เออ คือแบบไม่เคยทำการบ้านเลยคนนี้นะคะว่า <laughs> เครื่องสำอางชื่ออะไร นะคะ อันนี้ก็คือใช้ดีมากๆนะ สมมติว่าตอนนี้คือข้าวปากแห้งอยู่ใช่ไหม คือทาไปแล้วอะ
มันจะแบบว่าถ้าเราปากแห้งแล้วเราทาลิปแบบบางทีมันจะลอกๆเป็นขุยๆแต่ว่าตัวเนี้ยคือไม่เป็นเลยนะคะ
อืม อืม แล้วก็เต้นหน่อย ก็เสร็จแล้วนะคะกับลุคนี้นะคะที่ข้าวแต่งไปทำงานแต่งถ่ายคลิปทุกคลิปเลยนะคะ ก็คือแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยอันนี้คือแบบแต่งจัดเต็มที่สุดแล้วบางวันก็ไม่ได้จัดเต็มขนาดนี้นะคะผมก็ลบอันนั้นออกนิดนึงเอานี่ออกนิดนึงแต่คือแต่งแค่นี้จริงๆแค่นี้จริงๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางอะไรเยอะเลยนะทุกคนข้าวแนะนำว่าจริงๆเครื่องสำอางที่ข้าวแบบใช้อยู่อะทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับแบบเครื่องสำอางที่ทุกคนมีอยู่แล้วก็ได้นะ หรือแบบอะไรที่มันไม่มีจริงๆแบบอยากได้จริงๆก็ลองหาซื้อดูตามแบบว่าร้านขายเครื่องสำอางแบบไม่ต้อง บนห้างก็ได้ที่มันแบบขายตามข้างทางอะไรเงี้ยมันก็ซื้อได้คือเครื่องสำอางที่เขาซื้อมาก็ไม่ได้ซื้อจากแบบร้านดังๆหรืออะไรเยอะแยะนะคะเออก็คือแบบเฉลี่ยเฉลี่ยซื้อกันเห็นอันไหนสวยก็ซื้ออันนั้น เออมันก็ใช้ได้หมดอะคือถ้าใช้แล้วหน้าเราไม่แพ้มันก็โอเคแล้วใช่ไหม โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามข้าวนะคะ อยากให้ข้าวทำอะไร อยากให้ข้าวทำคลิปอะไรนะคะ ไม่ใช่แค่ร้องเพลงอย่างเดียวนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ข้าวทำเกี่ยวกับร้องเพลงเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าคือจริงๆไม่ได้อยากทำแค่นั้นนะ ก็อยากทำหลายๆอย่างเออคือแบบโลภมาก <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ก็คือแนะนำกันได้เลยอยากให้ทำอะไรนะคะสำหรับวันนี้ข้าวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ